แล้ววันนี้เราก็มากับ ผู้ร่วมเดินทางคนใหม่นะคะไฟไหม้ สลิง ว้ายตายระวัง
อ๋อ
สวัสดีนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lillyuk อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราเปลี่ยนสถานที่กันนิดนึง เพราะว่าประเทศไทยคลายล็อกดาวน์แล้วนะคะอ่าแล้ววันนี้เราก็มากับ ผู้ร่วมเดินทางคนใหม่นะคะอ่าไม่มีคนใหม่คนเก่า ผู้ร่วมเดินทางคนเดิมนะคะ อะไร เงี้ยน่ะเขินกล้องนะคะ เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอเจอโลกโซเชียลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกินอาหารญี่ปุ่น ก็คือปิ้งย่างเนื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เนื้อย่าง
ญี่ปุ่น
เนื้อย่างญี่ปุ่นนะคะ ที่กินแล้วติดใจมาก เพราะว่าอร่อยมากจริง แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาเห็นกันนะคะว่า หลังจากคลายล็อกดาวน์แล้วเนี่ยประเทศเราเป็นยังไงบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ ถึงร้านแล้วนะคะนี่เป็นเนื้อของเรา ฮิรามิไหม คืออะไรไม่รู้อ่ะ
เอาดิ
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือ part อะไรอะคะ ฮะไอ จดจ่อว่า เดี๋ยว overcook นะคะ เพราะว่าผัก overcook ไปแล้วค่ะ ไฟไหม้ แกทำว่า
ของฉันได้ละ
เออโอ้ยตายแล้วตายแล้ว
ของแกเอาไปลนไฟเด็ไม่อะกลับเล่นเด็
ไม่ได้กลับเล่น ไฟไหม้อีกแล้ว
อุ้ยพอแล้วกลับได้แล้ว
โอ้โห sizzling sizzling ว้ายตายระวังโดนป่ะโดนป่ะ
อ๋อ ฮะ
โดนป่ะ
โดนหมากัด
โอ้ ชีวิตคือการผจญภัยนะทุกคนอย่าไปเครียดกับมันมาก วันหนึ่งเราจะโดนหมากัดหรือเราจะโดนไฟไหม้พร้อมกันก็ได้ เนื้อ แล้วก็ จิ้มเกลือหน่อย อยากรู้ อยากรู้ จิ้มเกลือนิดเดียวพอ แล้วก็ใส่วาซาบิ นิดนึง
เยอะจัง
อร่อยอ่ะกำลังดีกำลัง เฮ้ย อร่อย ใส่วาซาบิอร่อยมาก มันไม่ไม่ฉุนเลย ไม่ฉุนเลย อร่อยจริง อร่อยจริง อร่อยจริง
ใช่แล้ว
ขอบคุณค่ะ โอ้ มาแล้วนะคะ
แกต้องดูชื่อไว้ด้วยนะว่ามัน
แรงมาก กล้องไม่โฟกัส ว้าวว้าว
อร่อยมาก
นี่มันแตกแบบ อะไรอ่ะ นี่คืออันไหนอ่ะ
นี่
อร่อยมาก คือมันแตกแบบแตกกระจายอ่ะ แทบไป ใครที่ชอบแบบมันแตกๆนะ นุ่มๆ ไม่เหนียว อร่อยมากจริง อร่อยมาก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  ต่อไปไฮไลท์นะคะ อันนี้เลย มาโกจิคิราบุริ อะไรไม่รู้
ไฮไลท์เลยเหรอ
ไฮไลท์อร่อยมาก อันนี้คืออันที่บอกว่า อร่อยที่สุดเท่าที่เคยกินมา
ขนาดนั้นเชียว
ใช่ป่าวะ
ดูดิ
แต่คือตอนแรกที่กินมาแล้ว
ดูดิ
เฮ้ย มองไม่เห็น เฮ้ย มองไม่เห็น โอ้โห ทำไมเป็นยิ้มแล้วก็น่ากินเลย นี่ อันนี้คือตัวเด็ดตัวไฮไลท์นะ เป็นเนื้อหมัก อะไรสักอย่าง อันเนี้ย คือมันมันฉ่ำแล้วมันก็มีรสชาติของมันในตัวแล้ว ไม่ต้องจิ้มอะไรมากมาย อร่อย อร่อยมาก นี่คืออะไรคะ
นี่ซาร่า
คลุกเลย อืม ก็คือเนื้อดิบ ใส่เครื่องปรุงกินกับไข่ เฮ้ย อร่อยไหม
อร่อยใช่ไหม
หรอ เรามาลองยุเกะกันบ้าง อร่อยมากเลยอ่ะ มันจะเป็นความเค็มๆหวานๆ นวลๆไข่ๆอืม
เออมันนวลไข่
นวลไข่แล้วก็เนื้อนุ่มๆ ไม่มีกลิ่นคาวเลย อร่อยมาก อร่อยกว่าปลาอีก นี่นะคะ เราจะพยายาม กวาดมันมาใส่ คือน่ากินมากอะ ในกล้องยังน่ากินเลย สุดท้าย โอ้โห ยักษ์ค่ะ ล้อเลียน กินอิ่มอร่อยกันแล้วนะคะ
เฮ้ย
กับ คิราบินะคะ อร่อยมากจริงๆอยากให้ทุกคนไม่ได้กิน แต่ว่าคือมันกินพอกรุบกริบก็พอ เพราะว่ามันจะเลี่ยนใช่ไหม
อย่าสั่งเยอะ
ใช่ อย่าสั่งเยอะเกินไปเออ
กินเอารสชาติพอ
นิดเดียวพอ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปก่อนนะคะ บาย เฮ้ย ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
ไม่บอก
เฮ้ย คนในความลับ บาย